พร้อมนะครับ งั้นถ้าใครสามารถที่จะบันทึกในส่วนของการเรียนได้ โดยแคปหน้าจอสื่อผม หรือถ้ามีสมุดจด ก็จดนะครับ หรือถ้าฟังแล้ว เข้าใจทุกอย่างก็ไม่มีปัญหานะครับ ก็ขอสวัสดีในช่วงภาคบ่ายนะครับ วันนี้เราเรียนในรายวิชากฎหมายพาณิชย์นะครับ ซึ่งเป็นรายวิชาเกี่ยวกับ กฎหมายนะครับ ชื่อขึ้นต้นของรายวิชาก็เป็นกฎหมายอยู่แล้วเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ ต้องทำความเข้าใจกันค่อนข้างที่จะลึกซึ้งพอสมควรนะครับ ถ้าไป ถ้าเราไปอ่านในส่วนของกฎหมายจริงๆนี่ เราก็อ่านได้นะครับ แต่การจะทำความเข้าใจเกี่ยวกับมันนี่มันต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรนะครับ ยกเว้นว่าใครที่มีเซนส์ หรือมีความสามารถในการอ่านตำราของกฎหมายได้อย่างเข้าใจ อันนี้ก็จะถือว่าสุดยอดนะครับ ถือว่าเป็นมีแววนะครับ เป็นนิติศาสตร์นะครับ สามารถไปเรียนเป็น ทนายความอะไรได้นะครับที่กำลังดังๆอยู่ตอนนี้นะครับ เผื่อบางคนชอบอยากแก้ต่างคดีให้กับ ลูกความตัวเองหรือช่วยเหลือคนอื่นที่ ไม่มีความรู้เรื่องกฎหมายนะครับ อันนี้เป็นเรื่องเผื่อบางคนชอบนะครับนี่ มีนะเผื่อเรียนรายวิชานี้แล้วอยากไปเป็นทนายความนะครับ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับบุคคลนะครับ วันนี้เราต้องมาทำความเข้าใจว่าบุคคลตามกฎหมายแล้ว มันมีบุคคลทั้งหมดกี่ประเภท และบุคคลจะมีสภาพการเป็นบุคคลได้อย่างไร สุดท้ายก็คือพอตายไปแล้วเนี่ย เราจะมีสภาพเป็นบุคคลไหมนะครับ โอเคนะครับ น่าจะพร้อมนะครับ ใครที่เข้าๆออกๆนี่สันนิษฐานว่าเน็ตไม่ดีนะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่เราจะสูญเสียโอกาสในการที่จะรับความรู้ ประสบการณ์จากผมนะครับ จริงๆเรา ไม่ต้องเข้ามาเรียนแบบนี้ก็ได้นะครับ เราสามารถเอาหนังสือไปอ่านได้เองนะครับ แต่ ผมจะเปรียบเทียบให้ฟังง่ายๆนะครับ สมมุติถ้ามันมีวงดนตรีวงหนึ่งมาเล่นใกล้ๆบ้านของเรานะครับ วงดนตรีวงนั้นก็ดังมากๆ แล้วก็มีในส่วนของเพลงทุกเพลงของเขาเลยนะครับ มีแสดงสด อยู่ใน YouTube ก็มีนะครับ ทำไมเราถึงเลือกที่จะไม่อยู่ห้องเราแล้วก็เปิด YouTube เต้นนะครับ แล้วก็ฟังของเขา มันก็ได้อารมณ์ของการแสดงสดเหมือนกันนะครับ ทำไมเราถึงไม่อยู่ห้องแล้วก็ฟัง YouTube นะครับ ทำไมเราถึงออกไปที่หน้างานคอนเสิร์ตเลยนะครับ อันนี้ก็มีเหตุผลเหมือนกันนะครับ สิ่งที่จะตอบเราได้ก็คือประสบการณ์จากการเข้าไปร่วม ในสถานการณ์จริงนั่นเองนะครับฉะนั้นเปิด YouTube ฟังกับไปอยู่ในหน้าคอนเสิร์ตจริงๆนะมันคนละอารมณ์นะครับ อย่างเรามาเรียนก็เหมือนกันนะครับงั้น อยู่กับผมน่าจะ ได้ประสบการณ์มากกว่านะครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าผมจะสอนดีอะไรขนาดนั้นนะครับแต่จะสรุปให้ฟังว่า มาเรียนกับคุณครูที่เขาสอนจริงๆก็จะได้ประสบการณ์จริงมากกว่านะครับ โอเคเนาะแต่ถ้าบางโอกาสเราอาจจะได้ไปศึกษาเรียนรู้ด้วยตนเองก็มีนะครับ โอเคครับยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ด้วยนะครับหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับบุคคลเริ่มกันเลยนะครับ ผมจะพุ่งเป้าประเด็นของบุคคลไปที่ บุคคลสองประเภทนะครับซึ่งบุคคลสองประเภทดังต่อไปนี้นะครับหนึ่งบุคคลธรรมดา สองนิติบุคคลนะครับ บุคคลธรรมดากับนิติบุคคลก็ถือว่าเป็นบุคคล ในทางกฎหมายนะครับ มันเป็นคำศัพท์ทางกฎหมายนะครับ ในชีวิตประจำวันเนี่ยถ้าเราฟังข่าวอยู่บ่อยครั้งเนี่ยเวลามันเกิดคดีความหรือเกิดการทำธุรกรรมบางสิ่งบางอย่างเนี่ย เรามักจะได้ยินคำว่าบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลนะครับ ฉะนั้นไอ้คำว่าบุคคลมันถูกเขียนไว้ในกฎหมาย เราก็ถือว่าเป็นบุคคล นะครับแต่เราจะจัดอยู่ในบุคคลแบบไหนเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ ฉะนั้นเริ่มต้นที่บุคคลธรรมดานะครับ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ มัน ได้กำหนดในส่วนของรายละเอียดของคำว่าบุคคลนะครับให้บุคคล มีตัวตนขึ้นในทางกฎหมายสองประเภทด้วยกันนะครับก็คือบุคคลธรรมดากับนิติบุคคลนะครับ ฉะนั้นถ้ามันมีคำถามมาถามเราว่าบุคคลเกิดขึ้นได้จากกฎหมายใดนะครับก็ตอบไปเลยว่าประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ โดยจะแบ่งบุคคลออกเป็นสองประเภทก็คือบุคคลธรรมดากับนิติบุคคล เอาง่ายๆก่อนนะครับเราจะเอาเรื่องของบุคคลธรรมดาซึ่งใกล้ตัวเรามากนะครับ ไอตัวบุคคลธรรมดานี้นะครับ มันเป็น ถ้าจะพูดง่ายๆก็คือ บุคคลธรรมดาก็คือมนุษย์ ก็คือคน ก็คือ อ่าสัตว์ ประเสริฐนะครับที่เรียกว่ามนุษย์หรือคนนี่แหละที่มีชีวิตอยู่นะครับ ที่เดินไปมาเดินไปตลาดเดินไปนู่นไปนี่ขับรถไปนู่นไปนี่ครับ ฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เป็นมนุษย์หรือเป็นคนแล้วมีชีวิตอยู่ในสังคม นะครับในสังคมนั้นๆก็จะมีสภาพที่เรียกว่าบุคคลธรรมดานะครับ ผมพูดแบบนี้ยิ่งงงไปใหญ่นะครับเอาง่ายๆนะครับ นักเรียน ก็ถือว่าเป็นบุคคลธรรมดาเหมือนกันนะครับผมก็เป็นบุคคลธรรมดาผอ.ก็เป็นบุคคลธรรมดา คุณครูท่านอื่นๆก็เป็นบุคคลธรรมดาหมอก็เป็นบุคคลธรรมดานะครับในทางกฎหมายจัดว่าเป็นบุคคลธรรมดา นะครับ ถ้าไล่ย้อนกลับไปอีกก็คือ มนุษย์ที่มีชีวิตอยู่ในสังคมถือว่าเป็นบุคคลธรรมดานะครับ แต่บุคคล บางกลุ่มก็อาจจะมีในส่วนของเขาเรียกว่า สถานะพิเศษออกไปนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าในประเทศนั้นในสังคมนั้นเขากำหนดกฎเกณฑ์ไว้ยังไงนะครับแต่ถ้าในในภาพรวมแล้วก็คือพ่อแม่เราลุงป้าน้าอาก็ถือว่าเป็นบุคคลธรรมดา ครูบาอาจารย์ อะไรพวกนี้ถือว่าเป็นบุคคลธรรมดาทั้งหมด นะครับ งั้นบุคคลธรรมดานี่ น่าจะเข้าใจนะครับ สรุปก็คือเป็นมนุษย์ เป็นคนมีชีวิตอยู่จนถึงปัจจุบันเนี่ยเป็นบุคคลธรรมดานะครับ ผมจะพูดซ้ำๆบ่อยๆนะครับ เพราะผมพยายามจะกรอกข้อมูลพวกนี้เข้าไปในหัวเราก่อนนะครับเราจะได้แบบ ซึมซับ นะครับเวลาผมสอนบทต่อไปแล้วพูดถึงบุคคลธรรมดากับนิติบุคคลแล้วเราจะจำได้ทันทีนะครับ เด็กน้อยๆที่เกิดมาจากท้องพ่อท้อง ท้องแม่นะครับไม่มีท้องพ่อนะเกิดจากท้องแม่มานะครับอายุเพิ่งจะสองเดือนสามเดือนก็ถือว่าเป็นบุคคลธรรมดานะครับแต่ เขาจะถูกจัดเป็นบุคคลธรรมดาอีกประเภทหนึ่งซึ่งเรียกว่าผู้เยาว์นะครับ เป็นทารกเป็นผู้เยาว์นั่นเองนะครับ ซึ่งในสภาพสังคมไทยนั้น มันจะแบ่งชัดเจนเลยนะครับระหว่างบุคคลธรรมดาที่เป็นผู้เยาว์กับบุคคลธรรมดาที่เป็นผู้ใหญ่ซึ่งบรรลุนิติภาวะแล้วนะครับ ตรงนี้ผมพยายามจะบอกอะไรนะครับ ในการเรียนเกี่ยวกับกฎหมายเรื่องบุคคลนั้น คำว่าผู้เยาว์นะครับอย่างเช่นพวกเราเนี่ยที่เข้ามาเรียนกับผมเนี่ย ก็ถือว่าเป็นผู้เยาว์นะครับเพราะว่าอายุ ยังไม่ถึงยี่สิบปีบริบูรณ์นะครับก็จะกลายเป็นผู้เยาว์ นะครับส่วนผมซึ่งอายุมากกว่ายี่สิบปีบริบูรณ์ อายุยี่สิบปีบริบูรณ์เป็นต้นไปนั้นก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่นะครับเป็นผู้ที่บรรลุนิติภาวะแล้วนะครับ นี่คือสภาพของบุคคลธรรมดาที่แยกย่อยออกมาอีก ฉะนั้นมันจะมีเขาเรียกว่ามีสิทธิ์ในการทำธุรกรรมอะไรบางสิ่งบางอย่าง จะแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆนะครับผู้เยาว์ไม่สามารถที่จะทำธุรกรรมทางการเงินที่มัน ยิ่งใหญ่อลังการได้นะครับ เพราะเรายังเป็นผู้ที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะนะครับ ส่วนอายุยี่สิบปีขึ้นไปแล้วนี่ก็ถือว่า บรรลุนิติภาวะแล้วจะทำอะไรก็ได้นะครับที่ถูกต้องตามกฎหมายและก็มี บทบัญญัติรองรับสิทธิในการใช้สิทธินั้นของตนเองนะครับ ทีนี้คนที่เป็นผู้เยาว์แต่ว่าสามารถทำธุรกรรมได้โดยการบรรลุนิติภาวะนะครับก็คือคนที่มีอายุสิบเจ็ดปีบริบูรณ์แล้วก็แต่งงานแล้ว จดทะเบียนสมรสด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นผู้ที่บรรลุนิติภาวะแล้วเช่นกันนะครับพูดง่ายๆก็คืออายุยังไม่ถึงยี่สิบปีนะครับ แต่ก็ ไปแต่งงานนะครับจดทะเบียนสมรสเรียบร้อยก็จะถือว่าเป็นคนที่บรรลุนิติภาวะเช่นเดียวกันนะครับ ฉะนั้นสภาพของบุคคลนะครับ ที่เรียกว่าบุคคลธรรมดานี่ จะเริ่มมีตั้งแต่เราออกจากท้องแม่มา จนถึงวันที่เรา สิ้นลมหายใจสุดท้าย นะครับนั่นคือสภาพบุคคล อย่างตอนนี้ถ้าเรามีชีวิตอยู่เราก็ ยังถือว่าเป็นบุคคลธรรมดาอยู่นะครับ ฉะนั้นสภาพบุคคลเริ่มจากการเป็นทารกออกจากท้องแม่มาแล้วมีชีวิตรอดอยู่นะครับมีชีวิตรอดอยู่ จนถึงวินาทีสุดท้ายลมหายใจสุดท้ายของเรานั่นเองนะครับ อันนี้คือสภาพของการเป็นบุคคลธรรมดานะครับส่วนทารกที่อยู่ในครรภ์มารดาก็จะมีสิทธิบางอย่างในการรองรับอยู่นะครับแต่ว่าสภาพการเป็นบุคคลธรรมดาเริ่มต้นจากการออกจาก ท้องแม่มานะครับ หลักฐานที่จะแสดงว่าเราเป็นบุคคลธรรมดานะครับก็คือใบเกิดนั่นเองนะครับหรือใบ เขาเรียกใบอะไรนะ ใบสุทธิบัตรหรือเปล่านะครับ ใบเกิดนะครับ พอถึงวันตายก็จะออกใบมรณะบัตรให้นะครับแบบนี้ นี่คือสภาพบุคคลนะครับ สภาพบุคคลคลอดออกมาแล้วอยู่เป็นทารกใช้ชีวิต จน ถึงลมหายใจสุดท้ายนั่นแหละครับ ทีนี้พอเรามีชีวิตรอดนะครับเราก็ไปทำธุรกรรมอะไรก็แล้วแต่ตามสิทธิของเรานะครับอย่างเช่นผมบอกไปแล้วว่าผู้เยาว์เนี่ยจะทำจะทำธุรกรรมบางอย่างไม่ได้นะครับต้องมีผู้แทนโดยชอบธรรม ก็คือพ่อแม่ของพวกเรานั่นเองอย่างเช่น เราจะไปออกรถเนี่ยเราจะทำได้ไหมนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูในกรณีศึกษาในบทต่อๆไป เราจะไปกู้เงินนะครับเนี่ยอายุสิบหกจะไปกู้เงินจะไปกู้ได้ไหมนะครับ แต่ถ้าเป็นผู้บรรลุนิติภาวะแล้วเนี่ยเขาจะทำได้เลยนะครับแต่ถ้าผู้เยาว์เนี่ยสิทธิ์บางสิ่งบางอย่างจะถูกจำกัดไว้ จะได้รับอนุญาตจากพ่อแม่เรานะครับซึ่งเรียกว่าผู้แทนโดยชอบธรรม นะครับ พอถึง วันของเราก็คือวันที่เราหมดลมหายใจแล้วนะครับมันก็จะสิ้นสุดสภาพการเป็นบุคคลธรรมดานะครับซึ่งเขาบอกว่ามันมี สองกรณีที่เราจะสิ้นสภาพบุคคลก็คือหนึ่งตายนะครับตายเลยนะครับ ก็คือหยุดหายใจนั่นเองนะครับ หยุดหายใจชีพจรอวัยวะต่างๆของร่างกายหยุดทำงานนะครับตายแบบ ตายแบบ หลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นนะครับก็คือเข้าโลงเผา หรือฝังนะครับนั่นคือตายจริงๆนะครับเราจะสิ้นสุดสภาพการเป็นบุคคลทันที นะครับ หลักฐานที่ยืนยันว่าเราสิ้นสภาพบุคคลก็คือถ้าเราตายเนี่ยจะมีญาติสนิท หรือคน ที่อยู่ในหมู่บ้านของเราเนี่ยไปแจ้งที่อำเภอว่าคนคนนี้ได้ตายแล้วนะครับก็จะมีหลักฐานคือใบมรณบัตรออกมานะครับ ฉะนั้นคนตายก็คือคนที่สิ้นสภาพบุคคลธรรมดานะครับ ไม่สามารถที่จะใช้สิทธิ์ทางกฎหมายต่อไปได้นะครับ ส่วนตายอีกแบบหนึ่งก็คือการสาบสูญนะครับสาบสูญเนี่ยไม่รู้ว่ามีชีวิต อยู่หรือเปล่าหรือ ไม่มีชีวิตเลยก็ได้นะครับแต่ว่ามันสืบหาไม่ได้ว่า คนคนนั้นเน่ย เขาไปอยู่ที่ไหนนะครับโดยมีระยะเวลาสองปีกับห้าปีนะครับถ้าสองปีนี่ กรณีที่ไปกับเรือนะครับแล้วก็ไปอับปางอยู่กลางทะเล ไม่รู้ว่าเป็นหรือตายนะครับ สืบหาไม่ได้แต่นับเวลาที่วัน นับวันที่หายไปแล้วเนี่ยสองปีไม่เจอก็จะถือว่าเป็นคนสาบสูญก็จะสิ้นสภาพบุคคลธรรมดาไปนะครับ ห้าปีก็คือหายไปตามหาไม่เจอนะครับ ไปหลงเขาอยู่ในเขาห้าปีเกินห้าปีนะครับก็จะถือว่า สิ้นสภาพบุคคลโดยการสาบสูญนะครับฉะนั้น คนเราจะสิ้นสภาพบุคคลธรรมดาก็คือการตายแล้วก็การสาบสูญนะครับอันนี้เข้าใจสองประเด็นนี้ชัดเจน นะครับ ไปต่อนะครับสิ่งที่ทำให้เกิดเป็นสภาพบุคคลนั้นมันจะมีอยู่ห้าองค์ประกอบ นะครับก็คือสัญชาติ ทุกคนที่เกิดมานะครับมันจะมีดินแดน ที่เราเกิดอยู่ดินแดนนั้นก็คือเป็นรัฐเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับอย่างตอนนี้ถ้าเกิดอยู่ในประเทศไทยก็จะได้ เป็นสัญชาติไทยนะครับ แล้วก็มีชื่อนะครับเนี่ยอันนี้สำคัญคนทุกคนต้องมีชื่อนะครับแล้วก็มีหลักมีแหล่งอยู่ นะครับสามารถที่จะ ติดต่อได้นะก็คือภูมิลำเนาอย่างเช่นครูอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็เป็นคนบุรีรัมย์ภูมิลำเนาจังหวัดบุรีรัมย์แบบนี้นะครับ สถานะนะครับโสดสมรสอะไรก็ว่ากันไปนะครับความสามารถในการทำธุรกรรมนะครับอย่างเช่นเราเป็นเด็กเป็นผู้เยาว์เนี่ย ยังทำอะไรได้ไม่เต็มที่นะครับแต่ถ้าเป็น อายุยี่สิบปีบริบูรณ์ก็จะถือว่าบรรลุนิติภาวะก็จะทำอะไรได้เต็มที่นะครับ นี่คือสิ่งที่ประกอบเป็นสภาพบุคคลนะครับห้าประการด้วยกันนะครับมีสัญชาติมีชื่อนะครับ ก็ ตรวจสอบข้อมูลของตัวเองนะครับ เบื้องต้นก็เช็คดูที่บัตรประจำตัวประชาชนนะครับว่าเราสัญชาติอะไรนะครับชื่ออะไร ฉะนั้นสัญชาตินี่ ถ้าเป็นสัญชาติแท้ๆของ คนในประเทศนั้นๆเนี่ยก็จะมีสิทธิ์มีเสียงเต็มที่นะครับแต่ถ้าอย่างเช่นเราไปต่างประเทศเนี่ย ก็อาจจะได้รับในส่วนของสิทธิบางอย่างไม่เท่าเทียมกับคนที่นั่นนะครับ อย่างไปอเมริกาแบบนี้นะครับเขาจะแบ่งเลยเป็นพลเมืองชั้นหนึ่งชั้นสองอะไรแบบนี้นะครับผมยังไม่เคยไปนะครับเลยเล่าให้ฟังไม่ได้นะครับ โอเคนะนี่คือสิ่งที่ประกอบเป็นสภาพบุคคลนะครับ อ่ะมาส่วน กรณีที่สองนะครับประเภทของบุคคลตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ อันที่สองก็คือนิติบุคคลนะครับ ย้อนไปที่บุคคลธรรมดาก่อนนะครับบุคคลธรรมดาคือบุคคลที่เป็นคนเป็นมนุษย์มีชีวิตอยู่จนถึงปัจจุบันนั่นเองนั่นคือบุคคลธรรมดาแต่นิติบุคคลก็คือ บุคคลที่เขาสมมุติขึ้นนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วมักจะไม่ใช่สิ่งมีชีวิตแต่จะเป็นพวกองค์กรหน่วยงานสำนักงาน หรือบริษัทอะไรต่างๆนะครับ ที่ก่อตั้งตัวเองขึ้นเป็นในลักษณะองค์กรหรือหน่วยงานนะครับรวมกันหรือจะตั้งขึ้นมาต่างหากก็ได้นะครับ เหล่านี้จะถือว่าเป็นนิติบุคคลนะครับ พูดแบบนี้เข้าใจยากนะครับ ผมยกตัวอย่างเลย อย่างเช่น วิทยาลัยเทคนิคสระแก้ว เป็นองค์กรองค์กรหนึ่งก็จะจัดเป็นบุคคลตามกฎหมายที่เป็นประเภทนิติบุคคลนะครับ นิติบุคคลเพราะว่าวิทยาลัยเทคนิคสระแก้วไม่มีชีวิต แต่มันมี สภาพของขึ้นมาเป็นองค์กรแล้วต้องทำอย่างใดอย่างหนึ่งให้กับสังคมก็คือจัดการเรียนการสอนให้กับคนที่สนใจมาเรียนนั่นเอง สถานีตำรวจก็ถือว่าเป็นนิติบุคคล นะครับเป็นองค์กรองค์กรหนึ่งที่คอยดูแลรักษาความสงบ โรงพยาบาลวัฒนานครก็ถือว่าเป็น นิติบุคคลนะครับ ร้านคอมพิวเตอร์ก็เป็นนิติบุคคลนะครับฉะนั้นไอ้นิติบุคคลเนี่ยจะเกิดขึ้นได้เนี่ย มันก็ต้องไปจดทะเบียนการเป็นนิติบุคคลด้วยนะครับก็มีเอกสารยืนยันว่านี่คือนิติบุคคลนะครับ ผมสรุปง่ายๆรอบหนึ่งนะนิติบุคคลก็คือองค์กรหรือหน่วยงานต่างๆซึ่งไม่มีชีวิตนะครับ เป็นการสมมุติ ออกมาว่านี่คือบุคคลบุคคลหนึ่งแต่จัดเป็นนิติบุคคลนะครับ ฉะนั้นเวลานิติบุคคลจะไปทำธุรกรรมนิติกรรมต่างๆอย่างเช่นจะไปเซ็นสัญญา จะไปเซ็น เอ็ม โอ ยู เรื่องการฝึกงานนะครับวิทยาลัยเทคนิคสระแก้วจะไปเซ็น เอ็ม โอ ยู เรื่องการฝึกงานเนี่ย กับบริษัทหรือโรงงาน ในละแวกนี้นะครับก็จะต้องมีผู้แทนที่เขาไปเป็นตัวแทนของนิติบุคคลนั้นนะครับก็คือผอ.นั่นเอง นะครับฉะนั้นถ้า นิติบุคคลเนี่ยใครจะทำธุรกรรมกับใครเนี่ยต้องมีผู้แทน นะครับหรือคณะผู้แทนก็ได้ขององค์กรนั้น ถ้าเป็นโรงเรียนก็เป็นผอ.ถ้าเป็นมหาวิทยาลัยก็เป็นอธิการบดีถ้าเป็นสถานีตำรวจก็เป็นผู้กำกับ ถ้าเป็นโรงพยาบาลก็เป็นผู้อำนวยการ โรงพยาบาลไม่แน่ใจถ้าเป็นบริษัทเอกชนก็จะเป็นประธานบริษัทแบบนี้นะครับ บางคนอาจจะงงนะครับอ่ะชี้ชัดอีกอย่างหนึ่งนิติบุคคลคือองค์กรนะครับ ถ้าในเทคนิคสระแก้วอย่างเช่นครูผอ.เจ้าหน้าที่ ไม่ได้เป็นนิติบุคคลนะครับเป็นบุคคลธรรมดาที่เข้ามาทำงานในนิติบุคคลนะครับอย่างนักเรียนก็เป็นบุคคลธรรมดาที่เข้ามาเรียน ที่ ในที่ที่เป็นนิติบุคคลนะครับก็คือวิทยาลัยเทคนิคสระแก้วนั่นเองนะครับ หรือยิ่งอธิบายยิ่งงงนะครับไม่แน่ใจนะครับแต่ถ้าใครเข้าใจแล้วว่าโอ้โหอาจารย์ไม่ต้องพูดให้มันเยอะครับ นะครับเดี๋ยวค่อยไปสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับนิติบุคคลนะ ฉะนั้นไอ้องค์กรที่มันเป็นตึกรางบ้านช่องอะไรต่างๆนั่นคือนิติบุคคลนะครับ มีผู้แทนโดยชอบธรรมหนึ่งคนหรือเป็นคณะบุคคลก็ได้นะครับ ฉะนั้นถ้าเป็นนิติบุคคลเนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับ มีผู้แทนที่คอยไปทำหน้าที่นะครับคอยบริหารกิจการต่างๆให้มันดียิ่งขึ้น นะครับ จบแล้วครับเรื่องของบุคคลนะครับ สมาชิกอยู่ทั้งหมดสามสิบสี่คนนะครับมา สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับง่ายๆเลยนะ บุคคลตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ประกอบไปด้วยบุคคลสองประเภทนะครับ หนึ่งบุคคลธรรมดาคือคนคือมนุษย์ที่มีชีวิต อยู่ในปัจจุบันนี่แหละครับถ้าตายแล้วจะสิ้นสภาพการเป็นบุคคลธรรมดาก็คือจบเกมนะครับ ส่วนประเภทที่สองคือนิติบุคคลส่วนใหญ่มักจะเป็นองค์กรหน่วยงานเอกชนทั้งภาครัฐอะไรต่างๆก็แล้วแต่ เวลานิติบุคคลจะ ไปติดต่อหรือไปทำธุรกรรมกับใครนั้นจะต้องมีผู้แทนโดยชอบธรรมหนึ่งคนก็คือ ส่วนใหญ่มักจะเป็นหัวหน้าหรือผู้บังคับบัญชาสูงสุดนั่นเองนะครับ นี่คือบุคคลที่ผมอยากให้เรารู้จัก ฉะนั้นถ้าฟังข่าวเขาบอกว่าเป็นบุคคลธรรมดาหรือเป็นนิติบุคคลเนี่ยเราน่าจะแยกออกแล้วนะครับ โอเคเนาะ เดี๋ยวจะมีในส่วนของแบบฝึกหัดจะถามนะครับเราก็ค่อยไปตอบแล้วกันนะครับ ใครมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับเกี่ยวกับเรื่องของบุคคล เปิดโอกาสให้ถามเลยนะครับในช่วงนี้นะครับ ส่วนเช็คชื่อเดี๋ยวจะเช็คอีกรอบหนึ่งนะครับหลังจากที่เราถามเสร็จนะครับเปิดเวทีให้เราถามนิดหนึ่งนะครับ เผื่อบางคนไม่เข้าใจจริงๆนะครับ หรือแบบใครจะหาตัวอย่างมาแล้วก็ลองให้ผมตอบคำถามก็ได้นะครับ ตอบได้ก็จะตอบนะครับตอบไม่ได้ก็จะตอบเหมือนกันนะครับ ครับผม ฉะนั้นคนที่ผมเช็คชื่อไปแล้วไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับทั้งสองรอบนะครับก็ถือว่าทำหน้าที่ของตัวเองได้เยี่ยมเยี่ยมมากนะครับในวันนี้ เสียงเริ่มหายนะครับสำเนียงเริ่มแปลกๆก็ถ้าใครยังมีปัญหาอยู่เดี๋ยว ค่อยบอกผมอีกทีหนึ่งนะครับอย่าเพิ่งออกจากห้องนะครับวันนี้ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ตั้งใจเรียนนะครับเดี๋ยวผมจะโพสต์งานในกลุ่มให้นะครับใน Google Classroom ให้นะครับเราก็ไปทำทำโดยการเขียนใส่กระดาษแล้วก็อัพแนบไฟล์ขึ้นมาใน Google Classroom นะครับวิธีการอัพต่างๆผม ทำเป็นคู่มือให้เรียบร้อยแล้วนะครับยังไงก็ ติดตาม ตัวงานแล้วก็ไปทำให้มันเสร็จนะครับอย่าปล่อยให้งานค้างค้างนะครับขอบคุณทุกคนนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับของใครที่มีปัญหาเดี๋ยวเราเจอกันช่วงท้ายๆนี้นะครับ
อาจารย์ครับ เพื่อนฝากถามว่า
ครับผม
ศูนย์หนึ่งศูนย์ได้เช็คชื่อไหมครับ